สวัสดีนครพนมจ้ามาถึงนครพนมต้องมากินขนมจีนปลาร้าบีบสดค่ะทุกคน
นี่เดี๋ยวพาไปดูกันร้านนี้
สวัสดีค่ะเขาทำยังไงบ้างอ่ะ
สวัสดีครับ อ๋อต้องเฮ็ดเองบ่
อ๋อทำกินเองใช่ไหม
ขนมจีนขายจากไหนขนมปุ่นอ๋อชุดละ30 บาทราคาชุดละ30 บาท
เอาชุดหนึ่ง บีบสดเลยบ่นี่
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวให้ดูวิธีเขาทำสดๆเลยขนมจีนบีบสดเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเส้นมันจะนุ่มใช่ไหม เฮ้ยมาหอนนครพนมต่างหามผ่านเลย
ขนมจีนปลาร้าบีบสด
แล้วก็เราต้องตำเองด้วยนะ <laughs> อันนี้เป็น
กะปิอุ้ย
กะปิแล้วก็อันนี้เป็น
กะทิ
กะทิโอ้ยกะทิแบบบ้านเฮาบ่เออนี่แบบบ้านเฮา
เฮ้ยเธอข้นมาก
ว่านี่น้ำยาปลาแดก
ถ้าอยากกินน้ำยากะทินั่น
สั่นก็เอาเลยสั่นเอาเลยเอาเลย
ได้ปะ อันตอนนี้เอาเป็น3 จานเด้อค่ะขอบคุณ
<laughs>
ถ้ากะอายเขาสั่งหลายเขาจะเอาเขากินหลาย
อะไรกินตั้ง3ถ้วย
อุ้ยของเธอจานหนึ่งของเขาสอง เดี๋ยวห้างกสิไปปรุงให้เพื่อนปรุงแล้วก่อน
แล้วเราต้องไปเติมมันนี้เอง เฮ้ยแล้วสังเกตนะ
ขนมจีนเส้นสดดูเส้น
นี่
เส้นแบบนี้
เส้นมันจะเป็น
เส้นเล็กๆ
นี่ครับเส้นมันจะแบบเล็กๆเนาะ นุ่มๆมันแบบ
บีบสดเลย
ข้อดีของการทำใส่
แม่น
อาดาวไปตักเลยน้ำยาอย่างไง
เอาสิเอากะทิจานหนึ่ง
เดี๋ยวให้ดูน้ำยากะทิ
เขาเห็นน้ำยากะทิมันข้นแห้ง
ข้นมากเลยอะ
อันนี้คือขนมจีนที่แบบน้ำยาตักเองได้ไม่อั้นนะคะทุกคน
ใครมานครพนมนะต้องห้ามพลาดเลยโอ้ดู
มันเข้มข้นแห้งอ่ะ เขาหมักในแบบหอมมากเลยน้ำยาอันนี้จะเป็นกะปิ
อ๋อคือมันผสมได้เหรอ
ผสมกันเพื่อนมาแนะนำเป็นผสมมันสีแซ่บ
อ๋อนี่พี่เขาแนะนำมานะวิธีการกินก็คือผสมเอา
ใช่กะปิ
อันนี้กะปิแล้วก็ผสมกับปลาร้า
แมน ผสมกับปลาร้าปลาแดกปลาแดกต้ม
โอ้ยดูผู้ใดเป็นคนนครพนมเบิงอยู่กดบอกหนึ่งให้แน่
นี่
แล้วก็ใส่พริกบ่
จากนั้นก็ถ้ามีพริกตำแล้วเอาใส่น้ำตาลหน่อยๆ
อ๋อ
Signature คือปลาร้าจ้า
signature ว่ะจ้ะ
<laughs>
มาค่ะทุกคนเมนูที่ดาวอยากกินมากๆเมื่อมาเที่ยวนครพนมก็คือ
นี่
ขนมจีนบีบสดขนมจีนน้ำปลาร้าค่ะทุกคน
คือขนมจีนที่นี่เขาจะเน้นแบบบีบสดนะ
ใช่
ทำสดๆเลยอันนี้คือผสมอะไรบ้างเรา
ผสมน้ำยาปลาร้าแล้วก็กะปิแล้วก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็เพิ่มพริกนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยตีนไก่
ตีนมาแล้ว กินกับตีนไก่
ไม่อยากบอกว่าเราเป็นคนพิเศษ ทุกอย่างเราสั่งเพิ่มหมดเลย
<laughs>
<laughs> พิเศษจริงๆกินขนมจีนก็กิน2น้ำยามีน้ำยากะทิแล้วก็ปลาร้าอุ้ยเบิ้งพักเครื่องเคียงเขาเต็มเลย
แล้วดูผู้ใดมักกินจังสี่นะกดบวกหนึ่งมาแน่
คอมเมนต์มาเนี่ยโอ้ยนี่ขาดไม่ได้เม็ดผักกระเสกหรือว่าเม็ดกระถินนะคะโรยลงไปให้สีมันน่ากินถ้าผู้ใดเป็นคนนครพนมเบิงคลิปนี้อยู่คอมเมนต์เบิงแหน่คอมเมนต์กดหนึ่งมาแน่จ้ะขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ใส่ให้มันมีสีสันค่ะใส่ผักนี้ลงไปขึ้นรถบ่ต้องเว้าน้ำกัน
<laughs> แล้วดาวเป็นคนชอบกินผักแบบนี้มากนะพวกสตอจะอม
ชอบกินอย่าว่ามัน ชะอม เม็ดกระถินนี่อันหอมๆนี่เฮามาแห้ง
<laughs>
ขึ้นรถกับบ่ต้องปากน้ำเฮาปันใดด้วย มันหอมชื่นใจ ทุกคนใครว่าน่ากินบ้างคอมเมนต์มาหน่อยอ่ะเดี๋ยวมาซิมบ้าง
นี่ครับ โอ้โห
เฮ้ยลุงร้านนี้
เองเด๋
the best
เหรอ
10
ซิปเลยเหรอ
กินกับชะอมกับเม็ดกระถินเข้ากันมากรสมาก
เดี๋ยวให้ดูนะ ว่าจะสีมันน่ากินมากเลยนะสีมันเข้มข้นมากเลย
ใช่ อุ้ยโด ร้านนี้สำหรับเฮาให้10เลยสำหรับดาวนะทุกคน สำหรับดาวรสชาติที่ดาวชอบนะ
ถึกใจได้ป่ะดิ เชื่อไหมมาถึงนครพนมสิ่งแรกที่ดาวตามหาแล้วอยากกินมากสุดก็คือนี่แหละ ขนมจีนน้ำปลาร้าบีบสด
แล้วหาร้านเองแล้วดูเข้าไปดูรีวิวรีวิวดีก็เลยมาตามรีวิว
วันนี้ได้มากิน ร้านนี้อยู่ตรงหาไม่ยากเลยบขส.นครพนม
ใช่บขส.นครพนม
เดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้ ต้องกินกับตีนไก่ยัง นี่ โอ้โหดู
สั่งเพิ่มตีนไก่ถ้าลองกินแบบนี้มันสิเข้าถึงอรรถรส
ดูดเลยเหรอ
ดูดข้าวปุ้นแล้วก็ดูดตีนไก่
<laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคนเยอะมากเลย ตอนแรกเรามานึกว่าคนจะไม่เยอะนะ เป็นไงเข่าวะ
เข้ากัน ตีนไก่เปื่อยนุ่มมากเลยอะ
อันนี้เป็นอะไรนะ
น้ำยากะทิคือน้ำยาเขาอะถ้าไม่อิ่มสามารถไปตักเพิ่มได้ค่ะทุกคน
สีข้นมากเลยราคาเท่าไหร่นะขนมจีน
30 บาทขนมจีน30 บาท
30 บาทใครว่าไม่แพงบอกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย
สมัยแต่ก่อนเขาเกิดกินแบบหาบเอาเนาะในหมู่บ้านเนาะ
เข้ามาแห้งใดนี้ทุกคนมีใครชอบกินเหมือนดาวบ้างกินขนมจีนต้องมีเม็ดกระถินมันเข้ากันมากเลย
ใครดูจากจังหวัดไหนคอมเมนต์กันหน่อยจังหวัดไหนมีขนมจีนบีบสดบ้าง
คอมเมนต์มาหน่อยหรือว่าใครมีร้านขนมจีนบีบสดร้านไหนเด็ดๆคอมเมนต์แนะนำมาได้เดี๋ยวไปลองชิม
คอมเมนต์หน่อย มากเท่าไหร่
มาตัวนี้ The best เขาบอกเลยขนมจีนบีบสดตรงนี้น้ำยาปลาร้ากะปิ
ผสมใช่ไหม
ผสมกันแล้วใส่ข้าวคั่วเธอ
อันนี้คือกินสูตรตามที่พี่เขาแนะนำใช่ไหม
ใช่ถ้าให้รีวิวเส้นเหนียวนุ่มดีอ่ะมัน
เขาทำสด
ลื่นปื๊ดเลยอ่ะ
<laughs> ลื่นปืดลื่นปืดนี่ move on
สำหรับดาว move on จากตัวนี้ไม่ได้เลย แซ่บแห้ง
กินขนมจีนยังไงปากก็ยังแซบอยู่นะพี่ดาวฟินเวอร์
อุ้ยบะซับจังไหนเนาะถ้าลิปฟินเวอร์ออกจากเงื่อนค่ะทุกคนค่ะถ้าไม่ทานี่ขาดความมั่นใจมากเดี๋ยวให้ดูไปไหนก็พกติดตัวตลอดไม่ใช่ผัวนะคะลิปฟินเวอร์ <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวดาวทาให้ดูนะสีที่จะทาคือสีแดงอมส้มเบอร์3สีที่ขายดีที่สุดและสีที่ทามาวันนี้ก็คือเบอร์5เดี๋ยวผสมให้ดูทำไมผสมกันได้เนื้อมันบางเบาผสมกันได้อะ
แล้ว
เนี่ย
มันจะได้สีที่มันแตกต่างขึ้น
ใช่อะใครชอบโทนอ่อนก็เบอร์5แต่ถ้าใครแบบชอบแซ่บๆเหมือนดาวนี่ก็จัดเบอร์3ได้เลยผสมกันได้
เดี๋ยวมาลองดูนะจะเป็นยังไง เฮ้ย
ผสมกันสวยขึ้นวะเธอ
ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้ถ่ายให้ดูแบบเร็วๆเลย
นี่
เฮ้ย
เห็นไหมทาปุ๊บสวยปั๊บต้องลิปฟินเวอร์ค่ะทุกคนสีสวยกันน้ำเนื้อบางเบาที่สำคัญทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุยค่ะทุกคน
แล้วก็แห้งไวด้วย
แห้งไวด้วยมีทั้งหมด7สีเลยนี่ ทาได้ทุกสีผิวมาดูความกันน้ำของลิปฟินเวอร์นะคะทุกคนสีสวยนะเนี่ยมีทั้งหมด7สีนะคะทุกคนให้ดูยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวย
นี่ โอ้ยนี่เห็นไหมเอาลองซับดูหน่อยพี่ดาว
เดี๋ยวใช้ทิชชู่ซับให้ดู
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะ นี่ยังอยู่เห็นไหม
สียังสวยอยู่เลยค่ะทุกคนนี่เลย
ถามว่าหลุดไหมไม่หลุดบ้างแต่หลุดไม่หมด
ถามว่ามีหลุดไหมมีหลุดบ้างแต่มันไม่นะคะแต่มันหลุดไม่หมดสีเม็ดสีลิปมันยังเกาะอยู่ในริมฝีปากอยู่ค่ะทุกคนสังเกตนะเวลาแบบถ้าเทียบกับสีทาบ้านเนาะมันก็ประมาณนั้นค่ะทุกคนเวลาสีทาบ้านโดนน้ำฝนทุกวันมันก็มีหลุดลอกบ้างปากเราก็เหมือนกันค่ะทุกคนเวลาโดนน้ำโดนน้ำมันมันก็จะมีหลุดบ้างแต่มันไม่ได้หลุดหมดค่ะ
อ่า อ่า
1แท่งราคา159 บาท1แท่งใช้ได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยค่ะทุกคนตอนนี้เรามีโปรค่ะทุกคนมีโปรพิเศษสั่ง2แท่งส่งฟรีทั่วประเทศค่ะถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ค่ะทุกคนค่ะส่วนวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะหรือทุกคนรออุดหนุนในไลฟ์สดหน้า
อืม
TikTok ได้นะคะทุกคนจากประสบการณ์ที่น้องดาวใช้เองตลอด2ปีเลยนะคะน้องดาวเติมลิปประมาณ
อืม
1-2 รอบต่อวันใช้เองทุกวันเลยอ่ะมาเดี๋ยวกินให้ดู
อืม
นี่กินขนมจีนปากกระสวยกระแซบเด้อจ้า
ปากเด่นแน่งดูดิ
คุณก็อยาก ว่าขนมจีนแซ่บแบบปากห้องแซ่บกว่าขนมจีนอีกค่ะเธอลองชิมของฉันดูก่อนถ้าเธอชอบฉันจะทำให้เธอกินอันนี้
อืม เฮ้ยแสบบุรีดาว
เห็นบอ
เดี๋ยวลองนี้หน่อย ดูก่อนว่าชอบอันไหน
เฮาว่าเธอมักตัวนี้
เข้ามาตัวนี้
อุ้ยสมกับเฮาคบกันมาเฮาหูใจเธอน่ะ
สันเอาแบบนี้เห็นให้เฮาเนี่ยเห็นให้แน่
เฮ้ยอยากเมียอีหลี สกินกับไม่อยากเมีย
<laughs> มา
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
อันนี้สูตรเธอเลยมันมา
สูตรเฮาเสื้อเมียแซ่บ
<laughs>
เอาพริกบ่
เอาบ่ต้องหลายเกินเขาจะไปใส่พริกอันนี้ตำอันนี้เปิดมาจากปีแล้วครับ
เอาปลาร้าอีกบ่
เปิดของคุณแม่นะเปิดอยู่ที่เรนูค่ะ ประมาณกี่ปีเธอ20
โอ้แม่เปิดอยู่เล่โน่20 ปีแล้วแล้วมาเปิดอยู่นี่ต่อ
ใช่หนูเป็นลูก
อ๋อ
อ๋อ
เป็นลูกแล้วมาทำ
อ๋อ
เฮ้ยแซ่บ
เปิดมา
เปิดซื้อมือป่ะนี่
20 ปี
เปิดอยู่ทุกวันศุกร์
เอาอยู่ทุกวันศุกร์
หยุดทุกวันศุกร์มาเด้อสูตรเฮา
นี่ ตรงเท่นี่ ปื๊ด
ใส่เบิดทุงโลเทาแซ่บ
<laughs>
เธอลืมหยังผักลวกก็มีผักลวกมาให้
นี่
เออแซ่บไปหลายๆโลด
โอ้ยทำให้ใครหิวผมต้องขออภัยนะ
เธอทำมันบ่ทันขนแห้งเธอไปเติมน้ำเพิ่มได้เด้อ
ได้เติมได้ไม่อั้นด้วย
เออ เป็นจั่งใดสูตรเนี่ย
อืม
ดีป่ะ
อืม
สิบ่เผ็ดแห้งบ่เท่า
ลองดู
พ่อมันหลายโพด แสบท้อง
แต่มันหอมนี่มากเลยนะหอมปลาร้ากับกะปิผสมกัน
คือ ถ้าอยากกินผักลวกเขาก็มีผักลวกให้นะทุกคนผักฟรีแต่ว่าชะอมกับเม็ดกระถินเราสั่งซื้อเพิ่ม
พริกเผ็ดดี
เผ็ดอีหลีบอกแล้วมันสิแสบท้องเป็นยังไงเฮาปรุงเนี่ยรสชาติเฮาปรุงเป็นยังไงผ่านบ่
ผ่านตอนจะมีพริกเผ็ดแน่
บอกแล้วอย่าใส่พริกเยอะมันแสบท้อง อุ้ยเฮาแบบภารกิจเฮา complete แห้ง มาถึงนครพนมใครไม่มากินขนมจีนน้ำปลาร้าถือว่าพลาด ถือว่าพลาดถือว่ามาบ่ฮอดนครพนมได้
อันนี้คือเพิ่มป่ะ
เพิ่ม
เบิ้ลละ
เฮ้ยกะปิน้ำยากะปิเขาหอมมากเลยพ่อ หอมมาก
คือน้ำยาที่นี่ก็เติมได้เรื่อยๆไม่อั้นเลยแล้วแต่เราจะชอบเลย2ถ้วยเลยผู้เดียว
ใช่ คุ้มแห้ง
อันนี้ผสม3อย่างนะ
คือตอนแรกตักน้ำยากะทิมากินไม่หมดก็เลยเอามาผสมก็เลยเอาไปผสมน้ำยากะปิแล้วก็ปลาร้า
เป็น3กษัตริย์เลย
3กษัตริย์ แต่ว่าสีมันน่ากินมากเลยนะ
นี่ใครชอบกินแบบนี้บอกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยกินขนมจีนปลาร้ามันต้องมีผักลวกแล้วก็ผักชะอมแล้วก็เม็ดกระถินแบบนี้มันเข้ากันมาก
ลองดูเลยบ้างมั้งเป็นยังไง
แซ่บสมใจอยากห้างเขาประกาศสั่งเอาอีกจานนึง
ก็ดีจัง
ถ้าจะมาเขากินหลาย ผู้ชายสั่งมันดูน่ารักกว่าผู้หญิงสั่งนะ
เหรอ เธอหิวเธอกระซังเลย
เขาจะมาเขากินหลาย
เอา
เขาจังเขาได้เขาจะคุณดาวกินเยอะจังเขาจะว่าเนาะ โทษนะคะเอาขนมจีนเพิ่มจานหนึ่งของพี่ลุงนะคะพี่ลุงเขากินเยอะ
3ถ้วยคนเดียวจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ผมแค่จานเดียว
อุ้ยเธอดุนๆเข้ามาเที่ยวนครพนมเขาอยากกินมาโดนเร็ว
ผมเชื่อแล้วว่าชอบแล้วอร่อยจริง
เฮ้ยอย่าสิยำหลายเขาสิว่าเขากินหลาย
เห็นไหม พี่ก็ยังบอกบีบให้พี่ดาว 3ถ้วยคนเดียวเลยเดี๋ยว
โอ้แม่นอาย ได้ยินว่าหลายเธอเอาบีบซดค่ะ
บีบสด ถ้วยที่3
อุ้ยเธอ อุ้ยอย่าสิว่าดังล่ะเขาสิว่าเขากินหลาย ก็มันแซ่บเนาะ ทุกคนอันนี้เส้นนี้จะเป็นเส้นเล็ก
มันเป็นแบบเล็กสุดเลย
เส้นเล็กลงมาใช่เล็กสุดเลยใครชอบกินแบบเส้นเล็กๆแบบนี้คอมเมนต์หน่อย
มันมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบเล็ก
ใช่ มันจะเป็นเส้นเล็ก
ก็ถือมาคักเนาะ
ๆเออมาแห้ง บ่มาสิสั่งภาษามจานบอก อิ่มแห้ง
อุ้ยหมดไป4จาน200กว่าบาทเอง
ไข่ปิ้งอีกตีนไก่อีก
จานละ30 บาท
เปิดซื้อมือหยุด
หยุดทุกวันศุกร์
เปิดจังโมงหอจังโมง
เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม
เปิด 11 โมงหอ 2 ทุ่ม
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ แซ่บกินจะ3ถ้วยคุณ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้เลยครับผม
แต่มากินชะอมไหม บอกกล้าบอกน้ำไหวเลย